สวัสดีครับวันนี้กระชานะครับจะพาทุกคนเนี่ยมาเที่ยวภูเก็ตในรูปแบบกินเที่ยวชิลนอนทริปนี้จะน่าสนใจและสนุกขนาดไหนเนี่ยเราตามมาดูกันเลยครับ ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ย่านเมืองเก่านะครับผมบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยหากใครมาภูเก็ตแล้วไม่ได้เดินนี่เท่ากับว่าคุณมาไม่ถึงนะครับด้วยสถาปัตยกรรมแบบชิโนโปรตุกีสนะครับและร้านรวงมากมายนะครับที่ผสมผสานทางยุคสมัยใหม่และสมัยเก่าได้อย่างลงตัวจริงๆครับแถมมุมถ่ายรูปเล่นนะครับก็มีมากมายครับและผลงานของกราฟฟิตี้ศิลปินระดับโลกนะครับให้เราเนี่ยได้ถ่ายรูปและเช็คอินลงโลกโซเชียลได้อีกด้วยละครับ ผมเดินมาย่านเมืองเก่าเนี่ยผมเห็นร้านนี้เนี่ยสวยมากเลยเห็นว่าข้างในเนี่ยถ่ายรูปได้ด้วยนะฮะเราเข้าไปดูดีกว่าครับ หลังจากที่ว่าเราเดินเที่ยวและถ่ายรูปจนเมมเต็มแล้วเนี่ยท้องผมก็เริ่มร้องนะครับเอาเป็นว่าเพื่อให้เข้ากับทริปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนเนี่ยไปกินร้านอาหารพื้นเมืองภูเก็ตชื่อดังกันครับไปกันเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆมาที่ร้านระยะนะครับผมบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยขึ้นชื่ออาหารพื้นเมืองภูเก็ตมากๆนะครับอย่างเช่นเมนูที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยอันดับแรกเลยก็คือหมูฮ้องครับผมเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักแน่ๆนะครับหมูฮ้องต่อไปครับน้ำพริกกุ้งเสียบครับตามด้วยเครื่องเคียงหลากหลายนะครับและนี่ครับ แกงปูครับโอ้โหแค่ผมนั่งตรงนี้เนี่ยท้องผมมันก็ร้องจนอยากจะกินมาแล้วอ่ะลองมากินกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับทุกคนและวันนี้เนี่ยเราก็มาถึงที่พักของเราที่เราเลือกกันไว้แล้วนะครับนั่นก็คือที่พักดี เรสซิเดนท์ ภูเก็ตครับผมบอกก่อนว่าที่นี่เนี่ยอยู่ใจกลางเมืองภูเก็ตและแหล่งท่องเที่ยวมากมายเลยครับแถมที่นี่ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันและเน้นในเรื่องของความสะอาดอีกด้วย มาคนเดียวอย่างผมเนี่ยผมก็อยากจะเลือกห้องที่มันนอนสบายๆนะครับผมก็เลยเลือกห้อง king size ห้องนี้ครับแถมเตียงเนี่ยโอ้โหกว้างขวางด้วยคุณเตียงก็นุ่มนะฮะผมว่าถ้าผมนอนคนเดียวเนี่ยมันคงจะฟินแต่ถ้าหากว่ามีใครสักคนเนี่ยผมว่าคงฟินมากกว่านี้แน่ๆเลยครับ ที่พักดี เรสซิเดนท์ ภูเก็ตนะครับที่นี่เนี่ยนอกจากห้อง king size ที่ผมพักแล้วนะครับยังมีห้อง deluxe double ห้อง deluxe twin ที่พักได้ หนึ่งถึงสอง คน ส่วนห้อง triple เนี่ยครับพักได้ สองถึงสาม คนเลยนะแต่ถ้าหากใครเนี่ยมาเป็นแนวครอบครัวนะครับหรือมากันเยอะๆเนี่ยก็ยังมีห้อง connect ไว้รองรับอีกด้วยครับ แวะมานั่งกินลมชมวิวกันบนดาดฟ้าของที่พักดี เรสซิเดนท์ ภูเก็ตกันครับ ข้อดีอีกหนึ่งอย่างของที่นี่ นอกจากจะอยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวสวยๆของภูเก็ตแล้วเนี่ย ยังสามารถเดินทางมาด้วยรถโดยสารสาธารณะได้อีกด้วย และที่นี่นะครับยังเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับสาย backpacker ที่อยากจะมองหาที่พักดีๆนะครับ ผมบอกเลยว่าที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่คุณจะต้องมาครับ หลับสบายมาทั้งคืนแล้วครับ เช้านี้เนี่ยผมก็เลยมานั่งชิลในสวนที่ที่พักดี เรสซิเดนท์ ภูเก็ตครับ มาจิบกาแฟอ่านหนังสือ ฟังเพลง เดินดูธรรมชาติ เหมาะกับการพักผ่อนจริงๆครับ คุ้มจริงๆครับกับที่พักดี เรสซิเดนท์ ภูเก็ตครับ แถมอยู่ใจกลางเมืองราคาก็ยังสบายกระเป๋าอีกด้วยนะครับ ขากลับไปกรุงเทพเนี่ยผมยังใช้บริการ shuttle bus เดินจากที่พักมาแค่ สอง นาทีเท่านั้นเอง ทริปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม wongnai Travel ไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคราวหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย